สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับหรือยังลูก หนูไม่ได้เจอกล้องนานใช่ไหมลูก หนูก็ลืมสิลูก ขันนั่นห่อข้าวต้มไว้ตั้งแต่โดนแล้วค่ะ แล้ววันนี้ขันก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ขันก็เลยเอามาอุ่นแล้วก็เอามาป้อนน้องไลออนนะคะ <laughs> ไลออนสวัสดีครับสิลูก สวัสดีคุณยาย สวัสดีคุณยายก่อน อุ้ย สวัสดีครับ ทำอย่างนั้นสิลูก ต้องขอโทษนำเด้อค่ะ Gesundheit, gell? หนูเลยไม่ได้ขอโทษ หนูไม่ได้สวัสดีติลูก สวัสดีครับสวยๆ สวยๆ อ่ะ ตบมือติลูก เราจะกลับบ้านไปหาคุณยายไหมลูก หลาไปหาคุณยายบ่ หายายของเขาบ่ ไปหาคุณยายเราไหม ไปหาคุณยายเราไหม ขันนั่นห่อแล้วก็ใส่ถั่วแดง ใส่กล้วย นั่นล่ะค่ะ งวดนี้บ่ได้ใส่เผือกค่ะงวดนี้ เดี๋ยวงวดใหม่พุ้นล่ะค่ะ ใกล้สิเบิดละ นี่ขันก็สิยำ นี่น้ำยำของขันค่ะ สลัดค่ะ บ่มีผักดอกค่ะ มีมะเขือเขือกับอันชีสติค่ะ เพิ่นเอิ้นนี่ น้องไลออนก็สิอยากกินนะคะ เห็นขันปาดอันเนี่ยค่ะ เคี้ยวๆ นะคะ แล้วบัดนี้ก็สิอยากกิน ขันก็เลย โอเค มันมีหยังอยู่ในตู้ ขันก็เลยเฮ็ดให้ลูกๆ กินนะคะ ว่าสิทอดไข่พร้อมแล้วค่ะ เห็ดดำค่ะ ที่คันตากแห้งแล้วคันก็เอามาแช่น้ำประมาณ 2 นาทีนี่แหละค่ะ ก็สิได้แบบนี้ค่ะ ก็สิเอามาผัดค่ะมื้อนี้ กับข้าวมื้อนี้ก็แล้วล่ะค่ะ สามเมนูค่ะมื้อนี้ ง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะ เสียงลูกคันล่ะค่ะ นี่ก็สิมาขุดอันมันฝรั่งออกแล้วค่ะ เก็บออกแล้ว แล้วแปลงนี่ล่ะค่ะ อ่ะ แม่สิเก็บอันมันฝรั่งแม่ลูก ขุมเดียวก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะเนาะ แม่ก็สิพรวนดินตรงนี้ไว้ หมดแล้วเต้ ใส่เดือนตัวนี้นะ ตัวบัก โอ้ย หัวนี่ตัว โอ้ย หัวนี่ พยายามอย่าเฮ็ดให้มันนั่น ถืกหัวมันเด้อลูก เก็บไว้ได้โดน บ่ได้โดนเด้อ
ต้มเอาเด้อ
ก็สิได้ต้มเฮ็ดแนวกินล่ะ
มีบ่
มี แถว อันนี้แม่เอาแล้ว นี่ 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 แถวนี้ แถวนี้แม่ทันได้เอานี่ แถวนี้ ตรงที่มันมีอันนั่นอยู่นี่ หัวบักใหญ่เนาะ ป๊าด หัวบักใหญ่แท้ฟิว แม่จะได้เอาปุ๋ยอันขี้งัวมาใส่ ปีหน้า ถ้าปลูกปีหน้าอีก สิเฮ็ดเป็ดอัน เป็ดอบแม่วิว แม่ซื้อมาแล้ว
นี่บ่อยู่บ้านเด้
อบเป็ด
มันเฮ็ดจั่งใด
อื่น มื้ออื่นพุ้นล่ะ วันนี้ก็
แมงป่องอยู่มือแม่
ว้ายบิว
ของบอกให้มันอยู่นี่
นั่นน่ะ <laughs> ย่านแมงป่องตัวดิ บิว จังไดบัดเนี่ยแม่ย่านน่ะนะ
มีเน่า
อันนี้มีแต่อันน้อยๆเนาะ โอ้ย ฮอยหนูกินแหมมึงเลย มีแต่ฮอยหนูกินอะ ว่าอยู่ โอ้ย ใส่ก็บ่ถืกลัง เอาเก็บใส่ ค่ะ ขอบคุณครับ หนูมันก็มากินเนาะ มื้อนี้ฝนบ่ตก มื้อนี้สิได้ไปซ้อมบอลบ่วิว
อ๋อ
แต่ว่าสิไปเล่นกับหมู่เต๋
ไปชิมมัน แล้ว
สาสไตล์นาติโลก ครับ สบายไหมลูก มันไง มันเดินแล้วลูก อันนี้คันก็ปลูกดอกไม้อีกแล้วค่ะ ขออนุญาตแล้วนะคะ งวดนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกทิวลิป สวัสดีค่ะ หลังจากกินข้าวแล้วเนาะค่ะ กินข้าวแล้วก็ไปขุดมันนั่นล่ะค่ะ กินนมค่ะ ไปขุดมันแล้วก็โชคพระให้น้องบิวนะคะ ลูกชายคนใหญ่ของคันนั่นล่ะ ไปขุดซอย ไปเฮ็ดซอยค่ะ มื้อนั้นคันซั้นคือสิบ่แล้วง่ายนะคะ แล้วคันก็ปลูกดอกไม้อันซ้ายอันหม่องนั้นคือเก่านะคะ หม่องที่ <laughs> พ่อน้องเลออนบ่ให้คันปลูกอะล่ะ แต่ว่ามื้อนี้คันก็ขออนุญาตแล้วก็เว้าแล้วนะคะ ว่าคันขอปลูกหม่องนี้อีกนะซี้นะคะ คันสิเอาดอกไม้ออกจากแปลงเก่านะคะ ไปปลูกหม่องหั้น สิย้ายออกนะคะ แล้วก็อนุญาตแล้วล่ะค่ะ แล้วก็บอกว่า เออ เธอก็ปลูกได้ แต่ว่าเธอก็ต้องบอกฉันก่อนซี้นะคะ คือความหมายของเรา เราบอกว่า บอกให้คันบอกก่อนจั่งซี้นะคะ ว่าถ้าเฮ็ดอิหยังก็ให้ขอให้บอกก่อนจั่งซี้นะคะ หิวนมหลายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เล่นทางนอกตลอดเลย กะบางเทื่อกะเฮ็ดแหน่จั่งซี้นะคะ เฮ็ดแล้วกะหยุด เฮ็ดแล้วกะหยุด กะคือ กะต่างว่าพักผ่อนแล้วกะให้น้องได้ออกไปเล่นทางนอกนะคะ มื้อนี้ฝนบ่ตกนะคะ มีแดดหน่อยนึงซี้นะคะ ก็เลยพากันออกไปเฮ็ดสวน แล้วก็ให้เขาเรียนรู้การเฮ็ดการหยังซี้นะคะ มันก็บ่แม่นว่าให้เขาซอยเนาะ มันก็ให้เขาแบบมีการพัฒนาการเล่นไปนำจั่งซี้นะคะ คือความหมายของขันนะคะ ขันก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้ขันตลอดมานะคะ แล้วก็ โอ้ย <laughs> ถ้าเฮาบ่ได้ไปทางใด เฮาก็นี่ล่ะค่ะ เข้าสวน เฮ็ดสวนจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็พาเด็กน้อยย่างเล่นจั่งซี้นะคะ อันตอนที่ขันเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวหรือกินนะคะ ขันก็อาจสิบ่ได้กินให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าพอขันเฮ็ดกับข้าวเรียบร้อยแล้วจั่งซี้ เขาก็มากินนำกันจั่งซี้นะคะ ก็เทิงพ่อเทิงลูกเทิงหยัง เทิงน้องบิวเทิงหยังจั่งซี้นะคะ แล้วก็พ่อน้องเลออนกับน้องบิวจั่งซี้ก็บ่อยากให้ถ่ายคลิปนะคะ ขันก็เลยโอเค จั่งซั้นก็ขันก็บ่ถ่ายคลิปจั่งซี้นะคะ กะถ้าเฮาสิถ่ายคลิปแต่ขันกับน้องเลออนมันกะจั่งใดอยู่จั่งซี้นะคะ ขันก็เลยตัดสินใจว่า เออ ขันบ่ถ่ายดีกว่าจั่งซี้นะคะ เวลากินข้าวกินหยังจั่งซี้นะคะ ถ้าขันอยู่กับน้องเลออนจริงๆ อยู่กับกันสองคนจริงๆ ขันจั่งค่อยได้ถ่ายนะคะ เวลาเฮ็ดอีหยังจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขันก็ไปก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้ขันตลอดมานะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับผม <laughs> บ๊ายบาย เดี๋ยว <laughs> ไปก่อนค่ะ